สวัสดีครับคุณครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเราไปตรวจเลือดแล้วความค่าของไขมันในเลือดสูงเนี่ยนะครับ สูงเท่าไหร่ถึงต้องกินยานะครับ หรือว่าสูงยังไม่มากนะครับ สามารถที่จะปรับไลฟ์สไตล์ก่อนได้ไหมนะครับ เพราะคุณหมอบางคนก็บอกว่าอยากจะให้ลองปรับวิธีการทานอาหารดูก่อนนะครับ มีรายงานจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับคำแนะนำเลยคือให้ดูค่า Cholesterol ตัวดีกับตัวไม่ดีเป็นหลักนะครับ Cholesterol ทั้งหมดนะครับจะแบ่งออกเป็น Cholesterol ตัวดีกับตัวไม่ดีนะครับ เจ้าตัวดีเนี่ยย่อมาจาก เอช ดี แอล นะครับก็คือ High Density Cholesterol นั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวดีมีโมเลกุลที่ใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะช่วยให้ร่างกายเราช่วยให้หลอดเลือดเราเนี่ยแข็งแรงได้นะครับ ในขณะที่ Cholesterol ตัวไม่ดีหรือว่า low density นะครับ ก็จะเป็นตัวเล็กหน่อยแล้วมันชอบเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดเรานะครับ ที่สำคัญก็คือผนังหลอดเลือดหัวใจนะครับ อุดตันมากๆ เลือดก็ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอนะครับ ก็เป็นภาวะหัวใจวายได้นะครับ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาอยากให้ตัว แอล ดี แอล เนี่ยหรือว่า Cholesterol ตัวไม่ดีเนี่ยให้ต่ำๆเข้าไว้นะครับ ปัจจุบันคือให้ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ให้ได้ มีผลว่าการที่ Cholesterol ตัวไม่ดีต่ำกว่า หนึ่งร้อย เนี่ยจะมีความแตกต่างจากคนที่สูงกว่า หนึ่งร้อย คือลดอัตราการเสียชีวิตได้นะครับ แต่ทีนี้นะครับก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าเกินร้อยนิดนึงเนี่ยจะต้องกินยานะครับ ยาในกลุ่มที่ว่านี้คือยากลุ่มสเตตินนะครับ มีคำแนะนำนะครับว่าทางคุณหมอโรคหัวใจในสหรัฐอเมริกานะครับเขาตัดค่ากันที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ของ Cholesterol ตัวไม่ดีนะครับ ถ้าสูงเกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยอย่ามัวปรับอาหารปรับไลฟ์สไตล์เนี่ยคิดว่าคงไม่ทัน อาจจะต้องรีบกินยาให้มันลงมาก่อนนะครับ แล้วระหว่างที่เรากินยาเนี่ยก็ปรับไลฟ์สไตล์ไปด้วย ถ้ามันลงดูแล้วนะครับ แล้วอยากจะทดลองหยุดยาดูเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าทิ้งไว้อย่างนี้นานๆเนี่ยมีโอกาสที่หลอดเลือดเนี่ยมันจะตีบได้นะครับ ทีนี้คนที่อยู่ระหว่างร้อยเก้าร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยคุณหมอก็แนะนำว่าลองปรับไลฟ์สไตล์ดูก่อน คำว่าไลฟ์สไตล์นะครับ เขาเน้นไปเรื่องหนึ่งเลยคือการนอน นอนเพียงพอนะครับ วันละ แปด ชั่วโมงนะครับ งดบุหรี่นะครับ อันนี้สำคัญ ใครสูบอยู่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ธรรมดาหรือบุหรี่ไฟฟ้านะครับ งดได้งดก่อน ส่วนเรื่อง exercise นะครับ exercise หรือการออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ คือจะช่วยให้ทั้ง Cholesterol ตัวไม่ดีลดลงนะครับ แล้วก็ Cholesterol ตัวไม่ดีเนี่ยจะออกมาในกระแสเลือดเพิ่มขึ้นนะครับ นี้การ exercise นะครับ คุณหมอก็บอกว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ถ้าเป็น exercise แบบธรรมดานะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อหนึ่งสัปดาห์ คำว่าธรรมดาเช่นเดินวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆนะครับ เข้ายิมเล็กน้อยยก ยกน้ำหนักอาจจะไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ถ้า ออกกำลังกายแบบ intense มากขึ้นนะครับ ก็จะลดลงมาเหลือแค่ เจ็ดสิบห้า นาทีต่อสัปดาห์นะครับ เช่น cardio เยอะๆ เดินบนลู่วิ่งที่มีความเร็วสูงขึ้น มีความชันสูงขึ้น หรือว่าทำให้หัวใจเราเต้นอยู่ในโซนสองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถที่จะทำแค่ เจ็ดสิบห้า นาที เจ็ดสิบห้า นาทีอาจจะแบ่ง ประมาณ สอง วันถึง สาม วันแล้วแต่เหมาะสมนะครับ แต่ถ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีแนะนำแบ่ง ห้าสิบ นาที สาม วันนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้อยากออกกำลังกายแบบหนักหน่วงมากนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าออกกำลังกายที่ไม่หนักหน่วงมากเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ที่พอจะเอาไปใช้ไม่ต้องเข้ายิมได้ไหม เช่น การเดิน การว่ายน้ำ หาน้ำหนักที่บ้านนะครับ ขวดน้ำเนี่ยมายกแทนเวทในโรงในโรงยิมก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเต้น แอโรบิก หรือว่าเต้นกับเพลง เช่นสมัยนี้ K-pop กำลัง มาแรงก็อาจจะเต้นกับเพลง K-pop ก็ได้นะครับ ซึ่งพวกนี้จะช่วยให้ เป็นโรคหัวใจเนี่ยลดลงนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องอาหารนะครับ อาหารที่สามารถที่จะลด Cholesterol ได้แน่นอนพยายามให้อิงความเป็นเรื่องของ ผักผลไม้ไว้ก่อนนะครับ กลุ่มอาหารที่ทานเนี่ยเขาอยากจะให้เพิ่มเรื่อง plant based นะครับ หรืออาหารที่เป็นเกี่ยวกับพืช อาจจะไม่ถึงขั้นต้องเป็นมังสวิรัตินะครับ แต่ว่าเน้นเรื่องอาหารที่เกี่ยวกับพืชมากขึ้น เช่นถั่ว เบอร์รี่ข้าวโอ๊ต อะโวคาโด น้ำมันก็เป็นน้ำมันมะกอกนะครับ ซึ่งเหล่านี้นะครับ เราอาจจะไม่ค่อยได้ทาน ก็อาจจะพยายามเอามันใส่เข้าไปในเมนูอาหารแล้วมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลดสัดส่วนของมันจากเนื้อสัตว์ลง อันนี้ก็จะทำให้ Cholesterol ตัวที่ไม่ดีหรือ แอล ดี แอล เนี่ยลดลงได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับแนวทางคนที่ ลองมาเจาะเลือดดูก่อนนะครับ ถ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แอล ดี แอล นะครับ กินยาเลยนะครับ ถ้ามากกว่า ถ้าน้อยกว่านะครับ ลองปรับไลฟ์สไตล์ที่ผมบอกดู ถ้าเป็นประโยชน์เช่นเคย คลิปนี้ ถ้าประโยชน์เช่นเคย คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับ อย่าลืมครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ